พามารับเสนอกับสินเชื่อออนไลน์ตัวหนึ่งที่เป็นการกู้เงินออนไลน์นี่แหละ โดยเขาเองจะมีการอนุมัติสินเชื่อที่ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์เดิมๆ แล้วก็ตอนนี้คุณก็จะได้ลุ้นรางวัลด้วยนะ มากกว่า 130 รางวัลด้วยกัน ซึ่งตอนนี้กู้เงินด้วยมีรางวัลให้ด้วย แต่ว่าจะเป็นการกู้เงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะ จะไม่มีการให้คุณกู้เงินผ่านช่องทางอื่น แต่ถ้ามันมีการชักชวนให้คุณไปกู้ผ่านช่องทางอื่น อันนี้จะบอกก่อนเลยนะว่ามิจฉาชีพแน่ๆ เป็นการกู้เงินออนไลน์ที่ฉีกไปจากกฎเดิมๆ แบบที่เคยรู้ว่ากู้เงินมันยาก ตอนนี้ทุกการเงินจะเป็นเรื่องง่ายขึ้น อยู่ภายใต้การดูแลของกฎหมายด้วย ฉะนั้นเป็นการสมัครผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถจะรู้ผลได้ทันที แบบไม่มีค่าธรรมเนียม แถมคุณเองก็สามารถจะเลือกสินเชื่อได้แบบที่คุณต้องการ เช่นคุณก็เลือกได้ว่าจะรับเงินก้อนโอนเข้าบัญชี หรืออยากจะใช้เป็นวงเงินหมุนเวียน ซึ่งการกู้เงินออนไลน์แบบนี้ จะเป็นการสร้างเครดิตที่ดีของคุณอีกทางหนึ่งด้วย เป็นการพิจารณาสินเชื่อผ่านช่องทางออนไลน์ฉบับใหม่แบบ 100% ฉะนั้นคุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ในสินเชื่อรูปแบบใหม่ เพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของความแตกต่างของแต่ละบุคคลเป็นหลัก ในเรื่องนี้ความแตกต่างก็ต้องยกให้กับ Rabbit Cash Application เพราะว่าเขาจะให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท เขาเองก็จัดตั้งบริษัทมานานกว่า 2 ปีแล้วด้วย แล้วก็มีทุนจดทะเบียนกว่า 800 ล้านบาทด้วยกัน จะบอกว่าความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับไฮเลยทีเดียว คุณสามารถจะเลือกได้นะว่าคุณจะเลือกเป็นสินเชื่อ Rabbit Cash เงินก้อนพร้อมใช้ หรือว่าอยากจะเลือกเป็นสินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ถ้าคุณยังเลือกไม่ได้ หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ เดี๋ยวคุณฟังข้อเสนอก่อน ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเป็นสินเชื่อ Rabbit Cash เงินก้อนพร้อมใช้ คุณจะได้วงเงินสูงสุดที่ 100,000 บาท หรือว่าไม่เกิน 5 เท่าของรายได้นั่นแหละ ผ่อนได้ตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 36 เดือน ดอกเบี้ยคิดไม่เกิน 33% ต่อปี คุณก็รับเงินก้อนโอนเข้าบัญชี ธนาคารใดก็ได้ที่คุณมี สมมุติคุณกู้ที่ 50,000 บาท แล้วคุณส่งไปเลย 36 เดือนเต็มๆ คุณจะต้องจ่ายเดือนละ 2,206 บาทเท่านั้น แต่ถ้าคุณเลือกเป็นสินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจ วงเงินก็ให้เท่ากัน ดอกเบี้ยก็คิดเท่ากัน แต่เวลาจ่ายคืนคุณจ่ายเพียงขั้นต่ำ 2% เท่านั้น 2% ของเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย คุณสามารถจะเบิกใช้เงินได้สะดวกแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของคุณนั่นแหละ แถมคุณเองก็จะใช้วงเงินได้ตลอดอายุสัญญาอีกด้วย ถ้าคุณจะกู้เงินกับที่นี่ คุณจะต้องดาวน์โหลดแอปจาก Google Play Store หรือไม่ก็ App Store เท่านั้น ถ้ามีการชักชวนให้กู้ผ่านช่องทางอื่น อันนี้ให้คุณขอบายได้เลย ใครก็ตามที่อยากจะกู้ คุณจะต้องมีสัญชาติไทย บุคคลธรรมดานี่แหละ แล้วก็อายุ 20-65 ปี ส่วนรายได้ขั้นต่ำ fix ไว้ที่ 8,000 บาท ขอสินเชื่อโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปประกอบอาชีพเท่านั้นนะ จะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ ฟรีแลนซ์ก็ได้ โดยเฉพาะพนักงานประจำเชื่อไหมว่าอาชีพนี้ก็กู้ได้ทุกสินเชื่ออยู่แล้ว แล้วก็สินเชื่อตัวนี้รับ Bitkub สมัครง่ายขั้นตอนไม่ต้องอธิบายก็ได้